จับใจความสำคัญนะคะเป็นการอ่านเพื่อจับใจความคิดหลักของข้อความ หรือเรื่องที่อ่านเป็นข้อความที่ควบคุมเนื้อความในประโยคอื่นๆในย่อหน้านั้นหรือประโยคที่สามารถเป็นหัวเรื่องของย่อหน้านั้นได้ค่ะหลักการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ 1. ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจน 2. อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆพอเข้าใจและเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า 3. เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามว่าเรื่องที่อ่านนี้ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะคะ 4. นํนำสิ่งที่สรุปได้มาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ด้วยสำนวนของตนเองเพื่อให้เกิดความสระสรวยค่ะวิธีจับใจความสำคัญนะคะ 1. อ่านพิจารณาเนื้อหาทีละย่อหน้าและค้นหาประโยคใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า 2. ตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดออกเช่นตัวอย่างตัวเลขคำถามหรือคำพูดของผู้เขียนซึ่งเป็นส่วนขยาย 3. ส,สรุปใจความสำคัญด้วยสำนวนของตนเองให้เข้าใจมากที่สุดเพื่อให้เนื้อหากระชับนะคะ ต่อมานะคะคุณครูมีตัวอย่างการอ่านจับใจความสำคัญให้นักเรียนได้เข้าใจเพิ่มเติมนะคะคุณครูจะมีข้อความสั้นๆนะคะแล้วเราจะมาจับใจความสำคัญกันค่ะ 1. ชั้ฉันมาโรงเรียนสายเพราะเกิดอุบัติเหตุใจความสำคัญของข้อความนี้นะคะก็คือฉันมาโรงเรียนสายนะคะเพราะเกิดอุบัติเหตุเป็นส่วนขยายนะคะ 2. พ่อขุดบอ่อน้ำขนาดเล็กเอาไ uh ว้กักเก็บน้ำเพื่อรดน้ำผักต้นไม้และเลี้ยงปลานะคะใจความสำคัญของข้อความนี้ก็คือพ่อขุดบอ่อน้ำขนาดเล็กเอาไ uh ว้กักเก็บน้ำนะคะเพื่อรดน้ำผักต้นไม้และเลี้ยงปลาเป็นแค่ส่วนขยายนะคะไม่ใช่ใจความสำคัญค่ะต่อไปนะคะนักเรียนคุณครูจะพานักเรียนอ่านจับใจความจากเรื่องสั้นๆนะคะ อ่านจับใจความจากเรื่องสั้นๆแล้วก็มานามาตอบคำถามได้นะคะวันนี้คุณครูมีเรื่องใบบัวเที่ยวสวนสัตว์นะคะมาอ่านให้นักเรียนฟังนักเรียนจังใจฟังนะคะบายวันอาทิตย์ใบบัวไปเที่ยวสวนสัตว์กับครอบครัวในสวนสัตว์มีเสือสิงโตช้างหมีนกกลิงและจระเข้ ใบบัวชอบลิงมากที่สุดพ่อบอกว่าลิงชอบรับประทานกล้วยและมีนิสัยน่ารักซุกซนนะคะเมื่อนักเรียนอ่านข้อความสั้นๆแล้วนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนมาตอบคำถามร่วมกันค่ะข้อที่หนวันอาทิตย์ใบบัวไปเที่ยวที่ไหนไปเที่ยวที่สวนสัตว์นะคะข้อที่2ในสวนสัตว์มีสัตว์กี่ชนิดมีอะไรบ้างคะเสือหนึ่ง 2. สิงโต 3. ช้าง 4. หมี 5. นก 6. กลิงและ7จระเข้นะคะสรุปแล้วมี 7. ชนิดนะคะข้อ3ใบบัวชอบสัตว์ชนิดใดมากที่สุดชอบลิงนะคะ 4. ลิงมีนิสัยอย่างไรมีนิสัยน่ารักซุกซนนะคะนักเรียนเข้าใจการอ่านจับใจความสำคัญจากเรื่องสั้นๆแล้วนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดที่1น,นะคะให้นักเรียนได้อ่านจับใจความสําคัญจากเรื่องสั้นๆคุณครูมีเรื่องแมวของยายสำรีนะคะมาให้นักเรียนอ่านคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบนะคะยายสำรีมีแมว2ตัวตัวหนึ่งชื่อวารีเพศผู้มีขนสั้นสีน้ำตาลชอบเล่นลูกบอล อีกตัวหนึ่งชื่อวิราเพศเมียมีขนฟูสีขาวชอบเล่นไหมพรมยายสำลีรักเจ้าวารีและเจ้าวิลามากยายสำลีชอบให้แมวสองตัวกินปลาทูนะคะคุณครูจะอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังนะคะข้อที่หนึ่งยายสำลีมีแมวกี่ตัวชื่ออะไรบ้าง 2. แมวที่มีขนสั้นสีน้ำตาลชื่ออะไรข้อที่3วิลาชอบเล่นของเล่นชนิดใดข้อที่4ยายสำรีชอบให้แมวกินอะไรนะคะให้นักเรียนกลับไปอ่านเรื่องแมวของยายสำรีแล้วก็มาตอบคำถาม4ข้อที่นัูอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ,ะวันนี้คุณรูณสอนนักเรียนเพียงแค่นี้นะคะเราเจอกันชั่วโมงหน้านะคะนักเรียน วันนี้ครูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ